สวัสดีค่ะ พบกับครูเมย์นะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากมีการเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอน ครูหวังว่านักเรียนของครูทุกคนจะตั้งใจเรียนเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับที่คุณครูตกลงกับนักเรียนไว้นะคะ เมื่อวันจันทร์ที่สอง ว่าวันนี้คุณครูจะมีงาน หลังจากที่นักเรียนไปศึกษาคลิปมาแล้วนะคะ มาดูงานกันเลย นะคะ ให้นักเรียนบอกแนวทางปฏิบัติเมื่อพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมจำนวนสองข้อนะคะ พร้อมอธิบายอย่างเข้าใจ ให้นักเรียนทำลงในสมุดหรือว่าทำลงในกระดาษนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีกระดาษรายงานสามารถทำลงในกระดาษสมุดที่เหลือใช้แล้วได้นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อให้ลำบากนะลูกนะ ใช้สิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนตัวเนื้อหานะคะ แนวทางปฏิบัติเมื่อพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม นักเรียนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นเนื้อหาที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี หรือ Twitter นะคะ ขอแค่สองข้อนะคะ และพอเสร็จแล้วก็ให้นักเรียน ทำลงในสมุดถ่ายรูปส่งไลน์เข้าอัลบั้มวิชาของคุณครูนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนสู้ๆตั้งใจ เท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย